ตอนที่แล้ว ความเดิมตอนที่แล้ว คลิปมันยาวไป สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราได้กลับมาล้างแค้น เมื่อวานผมเผลอไปกดรีไม่ ของไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมรีใหม่เผลอกดรี นึกว่ากด save นึกว่ามีให้กด save นะครับ เผลอไปรีกดผิดนะครับ วันนี้กลับมาล้างแค้นนะครับ กลับมาล้างแค้น อย่างแรก เอาปืนก่อนนะครับ เลยกลับ มายิงเลยฆ่าหมาให้ได้นะครับ EP นี้ มา โอเค นี่ก่อนนะครับ โอเค อ่ะเริ่มได้แล้ว เนี่ยครับ นี่ ไม่มี damage เฮ้ยนะ ขับได้ นี่ด้วย กล่องดูโฆษณานะครับ ถ้าโอเคถ้าดูโฆษณาจะได้ของโกงนะครับได้ปืนเลเซอร์นะครับ นี่อย่างงี้ อันนี้ไม่ดู โดดเลย โอเค คนดูบอกทำไมไม่ฟาร์มทีเดียวแล้วค่อยมาตัดมาเลย เดี๋ยวผมฟาร์มทีเดียวแล้วตัดมาเลยครับ ตำรวจน่าจะมาแล้วโอ้นี่ไงครับ ดูทางนั้น ไป มาหลังได้ไงอะสถานีตำรวจอยู่ข้างหน้า ตอนนี้มีลูกศิษย์หนึ่งคนนะครับตอนนี้ ซึ่งไม่ช่วยเลย อยู่ไหนอะ เฮ้ยเลเวลดีจะมาแล้วยังไม่ได้ฟาร์มเลย เนี่ยของกล่อง ผมว่าอีทีนตำรวจมา ยัง กล่องทองมีอะไรบ้าง ปืนพก ดูอย่างนี้ดูโฆษณาด้วย ตำรวจจะมาแล้วเตรียม ดูโฆษณาก็ไม่ได้เก็บกล่องไว้ก่อนแล้วกัน นั่นไง มาเลยครับมาเลย ว้าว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  ตายได้แล้ว แล้วตัวนึงโอเค มา โอเคครับตอนนี้ มีของอะไรบ้าง มีหลายอันเลย อ้าวมีอีกกล่องหนึ่งปะเนี่ยลืมไม่รู้ โอเคครับ เราจะมาเริ่มการปั่นป่วนกันเลย วิ่งแล้วนะ ถ้ามีกล่องอีกผมไม่ดูโฆษณาแล้ว อ้าวสวัสดีเพื่อน ฮะ ไปเต้นกับเขาทำไม เอ้า ไม่เต้น มาเลย วัด เฮ้ยอะไรอะ อะไรระเบิด ไม่น่ามีอะไรครับ กระต่ายมาแล้วทุกคน เอาแล้วไงเอาแล้วไง เราต้องห้ามหยุดวิ่งนะถ้ากระต่ายมารู้สูตรแล้วไปเรียนมา เฮ้ยเดี๋ยวอะไร เอ้า เดี๋ยวผมไปยิงตอนไหนโคล่า เอามา เฮ้ยเสียงแบ้เลยโอเคเกิดใหม่ ไม่เป็นไรนะฟาร์มใหม่เอาใหม่หมดเลยก็ได้ ร้ายกาจจริงๆ อยากได้กุญแจ ขอบคุณครับ ขอกุญแจหน่อยครับ ไม่มีให้เลย กล่องทองคำ ก็ไม่มีกุญแจ อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรเบ้เบ้เบออะไร มากลับฐานก่อนกลับฐาน โอเค ขอกุญแจหน่อย โอเคเดี๋ยวนี้ผมดูโฆษณากล่องทองเนี่ย โอเค ได้ปืนมา มาแล้วขอกุญแจหน่อย ไปได้อีกโอ้โห มาดิมาดิ มาดิ ความเสียหายน่าประมาณ10,000 ล้าน มาเลยมาเลย มา กระต่ายผมต้องเอากุญแจให้ได้แล้วผมก็ ไปซื้อเครื่องบินดีกว่า ที่บินอะ ไอ้กล่องทอง ผมไหว้ละขอกุญแจละ ไม่ดูโฆษณา ไป ผมจะซื้อไอ้ที่บินอันนั้นนะ เพื่อความง่ายของการเล่น นี่ดีกว่า ดีขึ้นเยอะ EP ที่แล้วที่สู้กับนายก็ช่วยขึ้นได้เยอะครับ นี่ คนละมาเอ้ยคนละมาเลยโคอาล่าเลยอย่าไปยุ่งนะ มีกล่อง พังบ้านเมืองเล่น กระต่ายมาแล้วมาเลยมาเลย มาดิ บินยิงอ่ะมาดิ ไหน อย่ายิงฉันได้ไหม โอ้ย โอ้โห ไล่ยิงไล่ยิง เอ้าเครื่องบิน อะไรน่ะ โอ้โห EP นี้ยากกว่า EP ที่แล้วอีก เอ้ยมาจอดก่อนมาจอดบิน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 เร็ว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  กระต่ายไม่ค่อยแม่นอยู่ด้วย มาเลยมาเลยครับมาเลย มาเลยครับ ยิงยังไม่ค่อยแม่นเลยผม ตายแล้ว ปืนเลเซอร์ กดได้อีกผม ดวงเนาะดวง ไหนหาปืนหน่อย โอเคไม่มีผมอด เดี๋ยวผมฟาร์มไปก่อนเลเวล B ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก นะครับ มาจากบนฟ้ามาดิ เพลงเริ่มมาเพลงเศร้าละ เริ่มมาเพลงเศร้าแล้ว จะเอากุญแจนะครับ โอเคได้มาหนึ่ง ไม่ได้ ครบเครื่องอีกแล้ว ได้มาสอง ทำไมเนี่ยมันมีสองอันบั๊กอะไรแน่ โอเค ไม่มี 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 มาชิบะเลยอย่าเพิ่งไปยุ่งนะ ครั้งที่แล้วจำได้ EP ที่แล้วใช้เครื่องบินอันนั้นแหละ บินชนอันนี้ ชนหลังคาเลเวล A ชนนะเราต้องอย่าพลาดนะ EP นี้ต้องอย่าพลาดเลย เพลงเศร้าจัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น รถไฟ รถไฟ มีรถไฟ ร้องอะไรนักหนา สนามบาส NBA ยังอยู่อีกเหรอ อันนี้คืออะไรนี่ อะไรอ่ะ ไม่น่ามีละ เพลง เพลงตุ้นให้ไปเดินไปมาก ไม่ไปหรอก ไม่หลงกลหรอก โหโล่งโจ้ง อยู่ในกล่อง ขอละ ไป ถามว่าผมจะซื้ออะไรเหรอ ผมจะซื้อ ปืนนะครับ รองเท้ายังไม่รู้ทำอะไรได้ ที่รู้คือปืนดีครับ มา นี่ ไปเลยไหม ไปเลยแล้วกันนะ ไปกัน วันนี้มาเลือดเต็มเหมือนเดิม ต้องชนะให้ได้ ไม่ยอมมาล้างแค้น เจ้าหมาชิบะฉันจะมาล้างแค้นนาย EP ที่แล้วทำให้เจ็บแสบมาก ไปดิ ไปดิ มา ไม่ดูอะมาดิ มาดิ เออ มาดิ ไม่หลงกลวันนี้ฉันไม่หลงกล วันนี้ฉันมาดี เตรียมพร้อมมาอย่างดี มาล้างแค้น เฮ้ยบินสูงไปครับพี่บินสูงเข้าไป <laughs> โคซ้ำบินสูงเข้าไปพี่บินสูงเข้าไป อ๋อรู้แล้ว ถ้ายิงที่เท้ามันมันจะร้องไห้นะมันจะ เฮ้ยไปไปไป ไปไปอันนี้เกาะมันพังเกาะมันพัง ไปยิง ไปเหยียบต้องไปเหยียบ จ้าโอ้ย จ้า มันร้องไห้มันร้องไห้ เว้ยวันนี้มาดีเว้ยวันนี้มาดีเว้ย เลือดเลือดเฮ้ยเฮ้ย กด ใจ เออแขนมันไปแล้วแขนมันไปแล้วเอ เหลือแค่เจ้าหมาชิบะ วันนี้ไม่ยอมอ่ะมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะชนะแล้ว yes เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยวันนี้มาดีแฮะวันนี้มาดีบอกแล้ว แล้วเราก็ลากหมาชิบะไปประตูใหม่นะครับ ไปกัน โอ้ เหนื่อย วันนี้เตรียมพร้อมมาดีบอกแล้ววันนี้เตรียมพร้อมมาดีเจ้าหมาชิบะนอนทางนี้นะไว้ เราต้องมานี้นะครับแล้วก็เพื่อไปอีกมิตินึงนะเราก็ต้อง โอ้ยติดบั๊ก โอ้ยใจเย็นใจเย็น เอ้ยหมาติดบั๊ก นี่คือร่างมันนะครับ โอ้ย จะได้ไหมเนี่ย แล้วก็หยิบลากร่างมันไปนะครับ ไปสุสานหมาชิบะ เพื่อจะกด เอาไว้ติดบั๊ก <laughs> เชื่อมต่อกันแล้ว แล้วก็เราก็เหยียบ3 2 1อ้าว เหยียบ คาซีน มันเกิดวงจรไฟฟ้า โอ้โหเสียงญี่ปุ่นจัดๆ นี่ ประตู ไป โลกอนาคตกันทุกคนใช่ไหมใช่ คลิกไป ทุกคนสวยแล้วมันไปไม่ได้ โอ้โหวันนี้ไง มันบอกให้ไปซื้อแผ่นเกมตัวเต็มมา โอ้โหเอ้ย เดี๋ยวผมให้ดูเมื่อกี้มันมีปุ่มให้กดเนี่ย โอ้โหดวงผม นี่เพย์4ด้วย Steam ต้องไปเล่นใน Steam อีก มาเนี่ยเราจบเกมเลยแล้วกันนะครับถือว่าวันนี้เราปราบได้แบบง่ายๆเอ้ยยิง EP หน้ายิงโคล่ามัดไหม ไม่เอาอะมันยิงยากอะ ปิดคลิปปิดเกมแล้วนะครับมาปิดแล้วเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากเห็นผมเล่นตัวเต็มก็ คอมเมนต์มานะครับ ถือว่าวันนี้เราฆ่าได้แล้วส่วนใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เดี๋ยวรอถ้าซื้อตัวเต็มเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับแต่ไม่น่าจะอาจจะได้ซื้อนะครับอาจจะเป็นไปได้ โอเค เพียงเท่านี้นะครับคลิป ก็วันนี้เราปรับได้แล้วนะครับมาเจอกันบ๊ายบาย